มื้อนี้กินอะไร มื้อนี้กินอะไร มื้อนี้เป็นข้าวคลุกกะปิ แต่ว่าเราใช้ ปลาจิ้งจั้ง แทนกุ้งแห้งนะครับ พอดีได้ปลาจิ้งจั้งดีมา เป็นปลาจิ้งจั้งตามฤดูกาลนะ ของทะเลแถวอ่าวชุมพรนะครับ กรอบ รสชาติไม่เค็มมากเกินไป เพราะเขาไม่ได้หมักเกลือ ก็คือเรือ ลากมาได้ก็เอาขึ้นมาตากสดๆเลย อืม หมูหวาน กุนเชียงไข่ มะม่วงถั่ว หอมแล้วก็พริกสดนะ คลุกเลยแล้วกันนะ ข้าวคลุกกะปิ ขอปลาจิ้งจั้งอีกหน่อย อร่อยดี ใครสนใจก็เข้าไปที่เพจฟาร์มทะเลนะครับ ปลาจิ้งจั้ง เขาไม่ได้มีเฉพาะปลาจิ้งจั้งนะเขามีปลาหมึก หมึกกล้วย หมึกผ่า มีปลาทะเลเยอะแยะเลย ที่เอามาให้ดูนี่มีสามขนาดนะ อันนี้ขนาดร้อยกรัม สามสิบบาท ขนาดสามร้อยกรัม สามร้อยบาท เออ สามร้อยกรัม หนึ่งร้อยบาท โทษที อันนี้ห้าร้อยกรัม หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ส่งเคอรี่ ส่ง เอส ซี จี ได้เลย คิดค่าส่งตามจริงครับ ใครสนใจอยากจะได้ปลาจิ้งจั้งดีๆ ไม่แช่เกลือ จากทะเลอ่าวไทย อ่าวชุมพรนะ สั่งกันไปเลยนะ เพจ ฟาร์มทะเล โอเค ไปสั่งเลย